สวัสดีครับ ผมนสทจอมพล ทิตสกุล ชั้นปีที่ 2 จากโรงเรียนพิชัยรัตนาคารครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง โครงการชั่งหัวมันตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ โดยโครงการนี้เนี่ยมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งทางการเมืองที่ก่อให้เกิดความไม่สงบครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงได้นำหัวมันเทศมาวางไว้บนตาชั่งบนโต๊ะทำงานของพระองค์ เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติว่าชั่งหัวมัน ต่อมาทรงได้สังเกตว่าหัวมันที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของพระองค์เนี่ยสามารถแตกหน่อได้ทั้งๆที่ไม่มีดินและน้ำ จึงได้พระราชทานหัวมันเทศให้ไปเพาะปลูกในที่ดินบริเวณอ่างเก็บน้ำหนองเสือจังหวัดเพชรบุรี ที่ทรงได้ซื้อไว้เมื่อปลายปีพ.ศ. 2551 ครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อนะครับ ข้อ 1 เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมพืชพันธุ์ดีของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ ข้อ 2 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจแก่เกษตรกร ข้อ 3 เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการทำแปลง ต่อไปจะเป็นผลจากการทำโครงการนี้นะครับ โดยหลังจากที่ทำโครงการนี้เสร็จเนี่ย ผลออกมาว่า พื้นที่บริเวณเพาะปลูกและหมู่บ้านใกล้เคียง มีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วครับ และโครงการของพระองค์ยังได้รับการยอมรับจากประชาชนทั่วประเทศด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ